สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด 915 Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อ ในวันที่คุณถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงนะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่นี้เป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับ หมอโต๊ดจะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้นในทุกๆวันนะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับ ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณในวันที่คุณเลือกที่จะถอยห่างจากเขามา ความรู้สึกตอนนี้ของเขาเป็นยังไงขอเช็คพลังงานในตัวตนมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จเส้นทางเดินของเรา โอกาสของเราสิ่งที่เราจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตา และเส้นทางเดินด้วยตัวของเราเอง มีอุปสรรคมากมาย มีปัญหามากมาย แต่คุณเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้กับอุปสรรคและปัญหาที่เข้ามา หรือมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมามีเรื่องราวเดียวกับคุณ มี story เดียวกัน หรืออยากกลับมาพัฒนาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะในเส้นทางเดินเดียวกัน มีคนที่อยากวนย้อน มีคนที่อยากกลับมา เป็นความอบอุ่นและเป็นเป้าหมายแห่งความรู้สึกเดียวกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The Magician เป็นพลังงานไพ่ความเก่งความเรียนรู้การมีประสบการณ์ กับสิ่งที่ผ่านมาเราอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้กันนิสัยใจคอความรู้สึกและจิตใจของเขามาหมดแล้ว เป็นฝ่ายเราที่อ่านความคิดของเขาได้อ่านความรู้สึกของเขาได้ การที่เราจะมอบใจให้ใครสักคนหนึ่ง ใครคนนั้นต้องแคร์กับความรู้สึกใครคนนั้นต้องแคร์กับหัวใจของเรานะ มีพลังงานไพ่การที่คุณเป็นคนที่มีแบบแผนและการวางเป้าหมายกับตัวเองอยู่อย่างเสมอ เป็นพลังงานไพ่คนที่มีเสน่ห์ในเรื่องคำพูดคำจา คนที่มีความอบอุ่น อยู่กับใครแล้วคุณเป็นคนที่เติมเต็ม คุณเป็นคนที่ห่วงใย คุณเป็นคนที่มอบใจให้เขาเต็มร้อยเกินร้อยในความรู้สึกของเรา แต่สิ่งที่เราได้รับกลับมา คือคนที่ไม่ได้แคร์กัน คือคนที่ไม่สนใจกัน Eight of Cups การเริ่มต้นที่ดีที่สุด คือการเริ่มต้นที่หลักตัวของเราเอง ความอบอุ่นของเรา ความรู้สึกของเรา หัวใจของเรา เป็นพลังงานไพ่การที่เรากลับมาเอาใจใส่ตัวเองมากขึ้น หรือมีคนที่อยากกลับมาถือถ้วยแห่งความรู้สึก อยากกลับมาถือโอกาสแห่งความรักที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นนะ มีพลังงานไพ่ Six of Swords เป็นไพ่ของความรู้สึกที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่เดินหันหลัง เป็นฝ่ายเราที่ถอยห่าง เป็นฝ่ายเราที่จากลา เป็นฝ่ายเราที่มันเหมือนกับเราเป็นฝ่ายที่เหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา ในความรักในความสัมพันธ์ เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ให้ใจกับเขา ในวันที่เราให้ใจกับเขา มันเหมือนเราหมดแรงแห่งความรู้สึกที่เป็นความรู้สึกที่เรามอบให้ใครสักคนหนึ่งแต่มันไม่ได้รับกับความรู้สึกที่เป็นคนที่รักเป็นคนที่แคร์เป็นคนที่ห่วงใยเป็นคนที่มาเติมเต็มในหัวใจนะครับเป็นพลังงานไพ่ Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานไพ่คุณอาจจะไม่ strong แล้วกับอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นคนที่เข้มแข็ง คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่อบอุ่น มีจิตใจที่ผูกพัน มีจิตใจที่มอบให้ใครแล้ว เราเป็นฝ่ายที่ดูแลเขาห่วงใยเขา เป็นพลังงานไพ่ Strength เนี่ยคือคนที่อยู่ได้ด้วยตัวของเราเอง เป็นคนที่ทำได้ทุกๆอย่างในตัวของเราเองนะ หรือการที่มีคนคนหนึ่งกลับเข้ามายอมแพ้ใจคุณ ยอมแพ้กับหัวใจที่เคยมอบให้กับเขาในวันนั้น ภายนอกคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง แต่ภายในคุณมีความเป็นคนที่อ่อนโยน และอยู่กับคนรอบๆข้าง คุณเป็นคนที่สร้างความอบอุ่นและความสุข และรอยยิ้มให้กับคนที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่5เหรียญนะ ความเหน็บหนาว ความอ้างว้าง ในวันที่จากกัน ในวันที่โดดเดี่ยว ในวันที่อ้างว้าง ในวันที่ไม่มีกันแล้ว มีคนที่กำลังคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยจับมือกัน ผ่านเรื่องราว ผ่านอุปสรรค การแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน การแก้ไขอย่างเป็นขั้นเป็นตอนในตัวของเรา หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาขอโทษ มีคนคนหนึ่งที่สำนึกผิด ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาคนนั้นที่กำลังรู้ใจตัวเองว่าเขารักคุณมากแค่ไหนในวันที่ห่างไกล ในวันที่ไม่ได้พบเจอ ในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่กำลังตกตะกอนแห่งความคิด เป็นพลังงานไพ่ความไม่ได้ดั่งใจ คนที่หมดรัก คนที่หมดใจ คนที่สุดจะรั้ง คนที่สุดจะยื้อ เราก็ต้องปล่อยเขาไปในวันที่เราเลือกที่จะปล่อย มีคนที่กลับมารั้ง มีคนที่กลับมายื้อ มีคนที่อยากกลับมาอยู่ในความรัก ในความสัมพันธ์ การอยู่ร่วมกันคือการให้กับความรู้สึก ให้กับสิ่งที่เราให้ และเติมเต็มในความรู้สึกการเท่าเทียมและการยุติธรรมกันทั้งสองฝ่ายนะ มีพลังงานไพ่3นะ3ดาบคือพลังงานไพ่การที่มีคนคนหนึ่งที่ดึงมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ มีคนที่รู้สึกผิดในวันนั้นที่ใช้คำพูดคำจาที่ไม่ดีกับคุณในวันนั้น เป็นฝ่ายเขาที่อยากขอโทษในทุกๆเรื่อง ขอโทษในทุกๆอย่าง เป็นฝ่ายเขาที่อยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่เขาทำไว้ มีพลังงานไพ่การปกปิด การซ่อนเร้น ความรู้สึกที่อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่เสียดายกับวันที่เราได้พบเจอ วันที่เราได้อยู่ร่วมกัน วันที่เราเคยสร้างอนาคต วันที่เรามีแบบแผนและความรู้สึกเดียวกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ในสามไม้เท้าการเฝ้ารอการเฝ้ามองการรอคอย ในวันที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังมีความรู้สึกที่ยังรอคอยใครสักคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแก้ไข ปัญหาและความรักความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างคนเราผิดพลาดได้พังได้เผลอได้ แต่อย่าผิดพลาดบ่อยอย่าเผลอบ่อย การกระทำโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่า โอกาสที่มีไว้ให้คนที่รักและคนที่แคร์และคนที่ซื่อสัตย์การให้อภัยแล้ว การดูแลแห่งหัวใจด้วยกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานไพ่ Ten of Wands เป็นไพ่ของความทุ่มเทความหนักแน่นความชัดเจน ผลแห่งการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ คนที่อยู่ในใจของคุณเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมาแล้วทุ่มเทในทุกสิ่งทุกอย่าง หรือเขาอยากกลับมาพิสูจน์ว่าเขารักคุณมาก เขาแคร์คุณมาก เขาอยากจะทำวันเวลาที่เป็นของคุณเขาอยากมีแบบเป็นคนที่มีเป้าหมายเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่สามไม้เท้าเนี่ยคือพลังงานไพ่การที่เราได้มองอนาคตไปร่วมกัน วางแบบแผนไปด้วยกัน การก้าวผ่านเรื่องราวในความรักในความสัมพันธ์ไปด้วยกันนะ มันเหมือนความรู้สึกที่เขาอยากกลับมามีใจเดียวกัน เขาอยากกลับมามีความอบอุ่น เขาอยากกลับมาโฟกัสถึงเรื่องความรู้สึกของคุณและความรู้สึกของเขา ความรักที่ห่วงใยกันที่หัวใจสองดวงรวมเป็นหนึ่งเดียว ในเส้นทางเดินแห่งความรัก เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาคุณออกจากความคิดไม่ได้ เขายัง move on ออกจากคุณไม่ได้ ในวันที่คุณถอยห่าง เป็นฝ่ายเขาที่กลับมาคิดทบทวน ในความคิดของเขามีเรื่องราวมากมาย มีสิ่งดีๆ มากมาย ที่คุณทิ้งไว้ให้กับเขาในความทรงจำเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจ เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณมากนะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขา เป็นยังไงบ้างนะในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การริเริ่มการหาโอกาส หรือเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้น มีความรู้สึกที่อยากกลับมาเริ่มต้น และเรียนรู้พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool The Fool เป็นพลังงานไพ่คนที่ขาดเป้าหมาย คนที่ขาดแบบแผน คนที่ขาดคุณไปแล้ว มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างช่างว่างเปล่าเหลือเกิน มันเหมือนคุณเป็นแรงผลักดันให้ชีวิตของเขาได้ก้าวต่อไป ได้ก้าวเดินต่อไปนะ มีพลังงานไพ่ The Chariot กรกฎลัคนากรกฎ ชาวต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมความอดทน ความเข้มแข็งการกลับมาแล้ว มันเหมือนการที่กลับมาแล้วร่วมฝ่าฟันร่วมเผชิญหน้า ร่วมแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน หรือการที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างสนับสนุน ต่างฝ่ายต่างเกื้อกูลนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาด มีไพ่ของความรู้สึกเดียวกัน หัวใจเดียวกัน หรือเป็นพลังงานไพ่การที่สายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันหวนคืน สายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาดได้ความรู้สึกของเขา มันช่างผูกพัน มันช่างรู้สึกถึงความผูกพันและรู้สึกถึงความผูกมัดที่มีกับคุณนะเขายังมีเยื่อใยกับคุณอยู่นะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Cup ราชาถือถ้วย เป็นพลังงานไพ่การกลับมาตามตื้อการตัด กลับมา อ้อนวอนการกลับมาขอร้อง หรือเป็นพลังงานไพ่การที่เขากลับมาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งว่าคุณยังเปิดโอกาสหรือคุณให้อภัยหรือเปล่า ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อ่านใจคุณไม่ออกเพราะคุณเป็นฝ่ายที่ถอยไป หรือการที่ห่างไกลกัน เป็นฝ่ายเขาที่จะพยายามกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของความคิดถึงเขาคิดถึงคุณมาก เขาโหยหาคุณมาก เขาอยากกลับไปเป็นเหมือนดังวันเดิมที่เราได้พบเจอกัน ที่เราได้อยู่ร่วมกัน ที่เราได้มาเป็นคนที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างดูแลและเอาใจใส่นะมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่เกื้อหนุนคนที่เกื้อกูลคนที่ห่วงใยคนที่ดูแลเหมือนแม่ดูแลลูกทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆอย่างทุ่มเทให้กับเขาในทุกๆเรื่องคุณคือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขานะคุณเป็นคนที่ไม่เหมือนใครหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่เรียนรู้สิ่งต่างๆมามีข้อเปรียบเทียบและมีข้อชั่งใจในความคิดของเขาว่าใครคือคนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์ความคิดที่ไม่ได้ให้สถานะ กับเขาไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณคุณแคร์ความคิดคุณแคร์ความรู้สึกคุณเป็นฝ่ายที่ให้กำลังใจกับเขาอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าในวันเวลาที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้าในวันที่เขาเสียใจคุณคือแรงแห่งความรู้สึกของเขานะมีพลังงานไพ่ Four of Cups เป็นพลังงานไพ่การกลับมาเหมือนในวันนั้นเป็นฝ่ายเราคุณที่ไม่ได้สนใจเขาเป็นฝ่ายคุณที่ในตอนเนี้ยอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ไม่ได้สนใจเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วเป็นฝ่ายเขาที่ตามมาขอโอกาสและการขอคืนดีการปรับความเข้าใจการพูดการคุยก้าวเหรียญความสดใสความโสดสวยรวยหล่อในแบบคุณความเป็นอิสระความมั่นใจในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่ดูว่าอันไหนควรที่คู่กับเราอันไหนไม่ดีเราก็ต้องปล่อยไปคุณเป็นคนที่มีคนที่เป็นคนที่เก่งในเรื่องการวางแบบแผนเป็นคนที่เก่งในเรื่องการเงินของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากส่งข้อความมาอยากให้คุณอ่านข้อความของเขาด้วยเขาอยากรู้ใจคุณเขาอยากรู้ว่าคุณยังผูกพันหรือคุณยังรักเขาอยู่ไหมมีพลังงานไพ่การคลั่งรักเดวิลเป็นพลังงานไพ่ความลุ่มหลงความมัวเมาหรือเป็นพลังงานไพ่กิเลสความรักความโลภความโกรธความหลงเขาขาดคุณไม่ได้กลับเข้ามาคราวนี้เขาจะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณเขาไม่ยอมจากคุณไปไหนเขารู้ว่าหัวใจในลึกๆของเขามีแต่เรื่องราวที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆสิ่งที่ดีที่คุณเคยมอบให้เขาในวันนั้นเขาอยากได้รับกะความรู้สึกที่กลับมาพบเจอการกลับมาเริ่มต้นใหม่การกลับมาแก้ไขปัญหานะครับเป็นพลังงานไพ่คนที่อายุน้อยกว่ากันหรือคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นพลังงานไพ่ความนิ่งความเงียบความนิ่งความเงียบของคุณเป็นฝ่ายเราที่เฉยชาแล้วเป็นฝ่ายเราที่คงไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแต่ก่อนเราอาจจะเคยตามเขาก่อนเคยง้อเขาก่อนเคยขอโทษเขาก่อนแต่ตอนนี้คุณจะดูถึงสถานะ ของคนคนหนึ่งที่กลับมาแล้วร้อนใจร้อนรนขาดคุณไม่ได้นะ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจมีเรื่องราวที่ยังค้างคาใจ ในความรู้สึกของเขาอยู่นะมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เอาคุณออกจากความคิดไม่ได้เขายังเอาคุณออกจากหัวของเขาไม่ได้ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่เสียใจเขาก็รู้นะกับสิ่งที่เขาทำผิดไปคุณอาจจะไม่เชื่อมั่นคุณอาจจะไม่เชื่อใจแต่ทุกสิ่งทุกอย่างในตอนเนี้ยเขาจะแสดงแห่งความรู้สึกที่แท้จริงของเขาออกมามีพลังงานไพ่7ดาบ7ดาบคือพลังงานไพ่การที่ไม่ได้ชัดเจนในวันนั้นอยากกลับมาชัดเจนในวันนี้คุณคนที่เคยทำผิดแล้วมันเหมือนเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงเป็นฝ่ายเขาที่กลัวกลัวคุณไม่ให้อภัยกลัวคุณไม่เปิดโอกาสกลัวคุณเหมือนเดินจากเขาไปในตอนนี้รู้ค่าในวันเวลาที่ไกลห่างรู้ค่าในวันเวลาที่ขาดกันไปนะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสาร มาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับเขาอยากสื่อสารอะไรมาหาคุณนะ ขอดูพลังงานไพ่ ในข้อความนะครับ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานคำขอพรนะมีพลังงานไพ่คนที่ไปอธิษฐานในเรื่องความรักมาหรือเข้าไปอธิษฐานขอพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับในสิ่งที่คนคนหนึ่งเคยทำพลั้งพลาดผิดไปในอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่การคิดได้การตื่นรู้การเห็นสัจธรรมแห่งความรู้สึกการเห็นว่าในวันที่ภาครักในวันที่ภาคใจในวันที่ไม่มีคุณแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันช่างโดดเดี่ยวและอ้างว้างนะมีพลังงานไพ่ King of Wands เป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งเป็นพลังงานไพ่การกระตือรือร้นหรือความมุ่งมั่นหรือเขากำลัง active ตัวเองให้เท่าเทียมกับคุณหรือการดูแลในเรื่องจิตใจหรือการดูแลและ support ในเรื่องความรู้สึกซึ่งกันและกันนะมีพลังงานไพ่ The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคนที่ดูแลเขาคนที่ห่วงใยเขาคนที่ผูกพันเขาคุณอาจจะอยู่ในบัลลังก์ของคุณคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่นิ่งอยู่ในมุมของเราอยู่ในที่เดิมของเราอยู่ในแบบเดิมๆของเราอยู่ในสิ่งที่เราปลอดภัยอยู่ในสิ่งที่เรารักอยู่ในสิ่งที่เราอบอุ่นนะครับเป็นพลังงานไพ่7ดาบเป็นพลังงานไพ่การแอบมองการแอบสืบการแอบส่องหรือเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบมองรูปคุณอยู่หรือกำลังมองรูปคู่ที่คุณกับเขาเคยถ่ายร่วมกันมีพลังงานไพ่ Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่ความเครียดความกดดันความคิดเยอะความคิดมากมีไพ่ของคนที่กินไม่ได้คนที่นอนไม่หลับหลับตาลงครั้งใดคิดถึงภาพคุณคิดถึงเรื่องราวดีๆที่มีคุณนะเขาอยากให้ความฝันเขาอยากให้ความหวังที่เขา ตื่นรู้เนี่ยให้มันกลับมาเป็นความจริงที่ได้พบเจอที่ได้อยู่ร่วมกันในทุกวันเวลานะครับเป็นพลังงานไพ่10ดาบเป็นพลังงานไพ่ความเจ็บปวดมันเหมือนความเจ็บปวดในตอนเนี้ยมันเหมือนเขาได้รับผลแห่งการกระทำที่ทำไว้แล้วความรู้สึกที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดครั้งนั้นเขาได้รับความรู้สึกที่ทวีคูณเจ็บปวดมากกว่าคุณนะครับพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีแห่งไฟเป็นพลังงานไพ่คนที่มีทัศนคติคนที่มีมุมมองคนที่มีความคิดคนที่มุ่งมั่นคนที่พร้อมที่จะปกป้องคนที่พร้อมที่จะดูแลกันนะมีพลังงานไพ่ Knight of Wands เป็นพลังงานไพ่เส้นทางเดินในวันเนี้ยในวันที่ไม่ได้พบเจอคุณอีกแล้วมันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นฝ่ายเขาที่ก้าวไปเลื่อนลอยไม่รู้ว่าจะไปในทิศทางไหนไม่รู้ว่าจะไปแบบไหนนะครับเป็นพลังงานไพ่8เหรียญนะ8เหรียญคือพลังงานไพ่การโฟกัสถึงเรื่องในหน้าที่การงานของเขาหรือเขากำลังทำในสิ่งที่เขาหวังทำในสิ่งที่เขารักทำในสิ่งที่เขาทุ่มเทอยู่ตอนนี้มีพลังงานไพ่ Queen of Swords นะเป็นพลังงานไพ่ราชินีถือดาบเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งมือหนึ่งก็พออยากที่จะให้โอกาสอีกมือหนึ่งก็อยากตัดอยากได้รับความชัดเจนอยากได้รับกับคนที่พูดความจริงเราไม่อยากได้รับกับพลังงานเดิมๆแล้วเราไม่อยากเสียใจอีกในวันที่เราเคยเสียใจเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังไต่ตองและคิดว่าใครคนนั้นกำลังกลับเข้ามาเนี่ยเราจะพร้อมให้อภัยหรือเราจะพร้อมให้โอกาสแต่ทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนดในโชคชะตาและเส้นทางเดินในโชคชะตาของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool มีพลังงานไพ่ The Sun ความสุขความสมหวังเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความรู้สึกของเขานะเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่อยากกลับไปเห็นรอยยิ้มอยากกลับไปเห็นความอบอุ่นอยากกลับไปพูดคุยกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่หนึ่งเหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆเป็นพลังงานไพ่ในวันเนี้ยในวันที่เขาขาดคุณไปรู้ค่าในวันเวลาที่สายเห็นค่าในวันเวลาที่ไม่มีคันหรือเขากำลังรอคอยโอกาสรอคอยจังหวะที่ได้กลับมาพูดคุยที่ได้กลับมาพบเจอที่ได้กลับเข้ามาเคลียร์ใจนะอาจจะเป็นฝ่ายเราที่มันเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างในตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะทำเพื่อคุณบ้างในสิ่งที่เขาขาดหายไปในความรู้สึกที่เขาเคย ทำผิดไว้กับคุณเขาอยากกลับมาแก้ไขนะครับเป็นพลังงานไพ่ Devil เป็นพลังงานไพ่ความผูกมัดความพันธนาการเป็นไพ่แห่งการที่เขาจะไม่จากคุณไปไหนแล้วเพราะกับสิ่งที่เขาไปเรียนรู้มาไม่มีใครที่เข้าใจเขาไม่มีใครที่แคร์เขาไม่มีใครที่ ทำให้เขาได้เท่าคุณแล้วนะ ในตอนนี้ในความรู้สึกของเขานะครับ เป็นพลังงานไพ่1ดาบ3ดาบความผิดหวังความเศร้า ความเสียใจ ความเจ็บปวดมีพลังงานไพ่ The Hermit ในวันที่เหน็บหนาว ในวันที่ไม่เหลือกัน ในวันที่อ้างว้าง มีพลังงานไพ่ Knight of Wands Knight of Pentacles เป็นไพ่แห่งการที่เขาจะทำทุกวิถีทาง จะไขว่คว้าโอกาสในสิ่งที่ดีที่สุดที่คุณให้กับเขา มีพลังงานไพ่ Death นะครับ คือพลังงานไพ่การจบการเลิกรา การหย่าร้างเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกที่พลัดพราก คุณคือแสงแห่งความรู้สึก คุณคือแสงแห่ง ส่องนำทางให้ชีวิตของเขานะ มีพลังงานไพ่ The Star คุณคือหนึ่งแห่งจักรวาลที่ไม่เหมือนใคร คุณคือความรู้สึกของเขา เขาอยากแหงนมองไปบนฟ้าไกล แล้วมีคุณอยู่เป็นคนที่เคียงข้าง ดาวนับล้านล้านดวงในความรู้สึกในตอนเนี้ย เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงหนึ่งเดียวก็คือความรู้สึกที่มีคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่9เหรียญ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups การเริ่มต้นความรัก มีพลังงานไพ่ Six of Cups คนเก่าๆ คนเดิมๆ คิดถึงวันเก่า คิดถึงวันเดิม มีพลังงานไพ่ใน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาหมุนวนแห่งการเรียนรู้ พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์ วันเวลาที่รวดเร็ว วันเวลาที่ไม่เคยรอใคร อยากแก้ไข อยากทำอะไร แก้ไขได้ในวันที่เป็นปัจจุบัน อดีตที่ผ่านไปแก้ไขอะไรไม่ได้ อนาคตที่ยังมาไม่ถึง วันที่เราได้มาพบเจอกันในวันเวลาปัจจุบัน จะเป็นความทรงจำดีๆ ในวันที่เป็นปัจจุบันที่คุณกับเขาหยิบยื่นให้แก่กันนะครับ ของพลังงานในค่ำคืนนี้นะ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ